สำหรับ Monster Ecology ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสายพันธุ์ Magala ตอนสุดท้าย กับร่างโตเต็มวัยของกอ Magala Shagaru Magala นั่นเอง และสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนต่อของกอ Magala และชาวติกกอ Magala หากใครที่ยังไม่ได้ดูทั้งสองตอนก็สามารถย้อนเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ สำหรับเรื่องราวของ Shagaru Magala นั้นก็เริ่มมาจากการที่มันเป็นมังกรโบราณที่ได้มีการยืนยันการดำรงอยู่ในดินแดนต้องห้าม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านชินาโต โดย Shagaru Magala นั้นจะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านนี้ในนามของมังกรเปลี่ยนโลกนั่นเอง ซึ่งมันจะมีเปลือกนอกสีขาวบริสุทธิ์ส่องแสงแวววาวซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของมัน และก็มีปีกขนาดใหญ่ปกคลุมทั่วร่างกายของมัน ซึ่งปีกของมันนั้นก็จะมีกรงเล็บขนาดใหญ่ที่แข็งแรงพอที่จะจับไวเวิร์นขนาดใหญ่เอาไว้ได้ด้วยกำลังของมัน ในระหว่างการต่อสู้ปีกของ Shagaru Magala นั้นจะตกลงมาอยู่ที่พื้นจนทำให้ดูเหมือนกับว่ามันกำลังทำการเดินด้วยขาทั้ง6ซึ่งแน่นอนว่า ปีกของมันนั้นถึงแม้ว่าจะทำหน้าที่ได้กับเหมือนกับเป็นมือของมันแต่ก็สามารถที่จะบินได้เช่นกัน และนอกจากนี้ความสามารถในการบินของมันก็ยังสูงมากอีกด้วย ตัวของ Shagaru Magala นั้นเมื่อกางปีกออกจะทำการส่องประกายสีรุ้งงดงามดังนั้นแล้วจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าตามความเชื่อ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม Shagaru Magala เองก็ไม่มีความปราณีที่จะให้อภัยผู้ที่ทำการบุกรุกในแดนของมัน ดังนั้นแล้วถ้าหากมันพบเจอกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ของมัน มันจะทำการโจมตีอย่างรุนแรงและไร้ความปราณี สำหรับตัวตนที่แท้จริงของมันนั้นก็คือกอ Magala ที่โตเต็มวัยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อถึงแก่เวลาอันควรกอ Magala ก็จะทำการลอกคราบในพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่รอบๆนะครับและเข้าสู่การกลายเป็น Shagaru Magala หลังจากการลอกคราบเสร็จสิ้นสีลำตัวของมันนั้นจะทำการกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งก็จะเป็นสีที่ตรงกันข้ามกับสีของลำตัวของมันเมื่อครั้งที่ยังเป็นกอ Magala นั่นเอง นอกจากนี้นะครับดวงตาของมันก็ได้พัฒนาอย่างเต็มที่ซึ่งทำให้มันสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เขารับสัมผัสเมื่อครั้งที่ยังเป็นกอ Magala นั้นก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นเขาโดยสมบูรณ์ ด้วยความที่กอ Magala มีสีดำสนิทนะครับแต่ทางด้าน Shagaru Magala นั้นจะมีสีขาวบริสุทธิ์ดังนั้นแล้วจึงเหมือนกับเป็นความมืดมิดที่แปรผันกลายเป็นแสงสว่างหลังการเจริญเติบโตของมันและเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งกอ Magala และ Shagaru Magala นั้นถูกจัดอยู่ในวงของมังกรแปรผันนั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนั้นก็คือถึงแม้ว่าการเจริญเติบโตในรูปแบบนี้ก็ยังถือว่าไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีการว่ากันว่าตัวของมันนั้นจะมีลวดลายคล้ายกับวงปีของต้นไม้ทำการปรากฏอยู่ในบริเวณเล็บปีกของมัน และวงปีที่ว่านี้ก็จะทำการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อมันเติบโตขึ้นนั่นเอง สำหรับมังกรโบราณหลากหลายสายพันธุ์นั้นจะได้รับการยืนยันว่าพวกมันมีความสามารถพิเศษในการควบคุมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้ตามความต้องการนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Shagaru Magala ที่เป็นมังกรโบราณเช่นกันก็ย่อมที่จะมีความสามารถดังกล่าว แต่สิ่งที่มันสามารถควบคุมได้นั้นกลับไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่ทว่าเป็นสารที่มีคุณสมบัติพิเศษซ่อนอยู่ซึ่งก็จะถูกเรียกว่าพลังแห่งมังกรคลั่งนั่นเอง สารที่ว่านี้ยังมีความลึกลับที่มากมายจนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดของสารที่ว่านี้ ซึ่งมันมีความละเอียดมากจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับ และยังสามารถเข้าสู่ร่างกายของสิ่งมีชีวิตผ่านการหายใจได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ได้รับสารเหล่านี้ในปริมาณที่มากกว่าที่กำหนดจะทำการกลายเป็นโรคมังกรคลั่งซึ่งก็จะมีความดุร้ายพอที่จะโจมตีสิ่งมีชีวิตรอบข้างโดยไม่เลือกหน้าเลยนะครับ โดย Shagaru Magala นั้นจะทำการกระจายสารมังกรคลั่งจำนวนมากออกไปเป็นวงกว้างและจะทำให้พื้นที่ที่สารเหล่านั้นไปถึงกลายเป็นบริเวณอาณาเขตของมันซึ่งสารที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นจะมีความหนาแน่นมากเลยนะครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วก่อนหน้าว่าสารเหล่านี้เนี่ยมีความละเอียดที่แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับแต่ทว่า Shagaru Magala จะทำการปล่อยสารที่ว่านั้นออกมาในปริมาณที่มากที่ขนาดที่ว่าสามารถบดบังแสงของดวงอาทิตย์ในบริเวณรอบๆ Shagaru Magala ได้เลยทีเดียว ดังนั้นแล้วจึงทำให้บริเวณโดยรอบนั้นเหลือเพียงแค่แสงสลัวๆเท่านั้นเอง ดังนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลากลางวันก็ตามแต่ในพื้นที่ที่ Shagaru Magala อาศัยอยู่นั้นจะมีสภาพเป็นเหมือนกับเวลากลางคืนเลยทีเดียวครับ ในการต่อสู้กับผู้บุกรุกนั้นมันจะทำการใช้ลมหายใจที่มีผลของพลังมังกรคลั่งรวมอยู่ด้วยซึ่งรูปแบบการโจมตีโดยการใช้ลมหายใจนี้ก็จะเหมือนกันกับกอ Magala นะครับ แต่ทว่าจะมีขนาดที่ใหญ่และทรงพลังกว่ามาก และนอกจากมันจะใช้ลมหายใจในการโจมตีได้หลากหลายรูปแบบแล้วมันยังสามารถพ่นพลังมังกรคลั่งที่ถูกบีบอัดออกมาในรูปแบบของลำแสงซึ่งจะถูกเรียกว่าปืนใหญ่บีบอัดมังกรคลั่งออกมาได้ และเมื่อยามที่ Shagaru Magala โกรธจากการถูกโจมตีมันจะทำการลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าและทำการปลดปล่อยพลังแห่งมังกรคลั่งจำนวนมากออกมาพร้อมกับส่งเสียงคำรามที่ดังกังวานไปทั่วชั้นบรรยากาศ สารมังกรคลั่งที่กระจายไปในพื้นที่โดยรอบนะครับก็จะทำปฏิกิริยากับสิ่งต่างๆจนเกิดการระเบิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวซึ่งการระเบิดอย่างต่อเนื่องนี้จะไม่หยุดจนกว่าความเกรี้ยวกราดของ Shagaru Magala จะสงบลงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปจะให้ความสำคัญกับพลังมังกรคลั่งของมัน จนทำให้มองข้ามความสามารถทางด้านการบินของสายพันธุ์นี้ไปนะครับ ซึ่งความจริงเกี่ยวกับความสามารถในการบินของสายพันธุ์นี้จัดได้ว่าสูงเอามากๆเลย ถึงแม้ว่ากอ Magala นั้นจะยังคงเป็นเพียงแค่ตัวอ่อน แต่มันก็ได้รับการยืนยันว่ามันสามารถที่จะบินได้อย่างสง่างามท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนอง แน่นอนว่า Shagaru Magala เองก็ย่อมมีความสามารถในการบินที่สูงกว่ากอ Magala มากนะครับ โดยความสามารถในการบินของมันนั้น สามารถตามติดมังกรพันดาบอย่างเซริกิออสที่มีความเร็วในการบินสูงมากได้อย่างง่ายดาย และยิ่งไปกว่าการตามติดนะครับ มันสามารถที่จะคว้าคอของเซริกิออสและทำการกระแทกลงกับพื้นได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นมันยังสามารถที่จะแสดงความสามารถในการอยู่กลางอากาศได้เพียงแค่การกางปีกอย่างเต็มที่โดยที่ไม่จำเป็นต้องกระพือปีกเลยแม้แต่น้อยนะครับ ดังนั้นแล้วจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นถึงพลังความสามารถในการบินของมันนั่นเองครับ Shagaru Magala นั้นจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านชินาโต้เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งนานมาแล้วบนภูเขาเทนคูที่ล้อมรอบดินแดนต้องห้ามแห่งนี้ ได้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ถูกเรียกว่า ลมร้ายที่กัดเซาะภูเขา มอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณภูเขาก็เกิดอาการดุร้ายขึ้นอย่างผิดปกติ และทำการโจมตีโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าจะเป็นพวกเดียวกันเองหรือไม่ก็ตามนะครับ และนอกจากจะโจมตีโดยไม่เลือกหน้าแล้ว ยังเกิดพฤติกรรมในการกินพวกเดียวกันเองอีกด้วยนะครับ และหลังจากเหตุการณ์นี้ภูเขาทั้งลูกได้เต็มไปด้วยซากศพ และว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นั่นต่างเสียชีวิตทั้งหมดโดยที่ไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งตามเรื่องเล่าโบราณของหมู่บ้านชินาโต้ได้ทำการเล่าสืบทอดต่อกันมาในฐานะ การลงโทษเหล่าสิ่งมีชีวิตจากเทพแห่งภูเขานั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันก็เชื่อว่าเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ใครอื่นเลย หากแต่เป็นมังกรเปลี่ยนโลก Shagaru Magala นั่นเอง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้มีการสำรวจภูเขาเทนคู ซึ่งในการสำรวจในสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นดินแดนต้องห้ามนั้น ก็ได้มีการค้นพบกับเกล็ดมังกร ซึ่งทำการส่องแสงสีขาวบริสุทธิ์ และก่อนที่จะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า เกล็ดที่พบนั้นคือเกล็ดของ Shagaru Magala นั้น ในหมู่บ้านชินาโต้เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ และถูกส่งมอบมาในฐานะหลักฐานแห่งความโชคร้าย แม้กระทั่งตอนนี้นะครับ เกล็ดมังกรสีขาวบริสุทธิ์นี้ก็ยังคงเป็นของต้องห้าม ซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากที่รู้สึกวิตกกังวลและหวาดหวั่นเมื่อที่ได้เห็นเกล็ดของมัน และเนื่องจากระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับภูเขาของ Shagaru Magala นะครับ เป็นเวลาผ่านมาเนิ่นนานที่แทบจะไม่ได้มีผู้ใดพบเห็นมันนอกพื้นที่ต้องห้ามของภูเขาเลย แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ได้มีรายงานยืนยันว่าพวกมันได้ทำการปรากฏตัวในพื้นที่ล่าอื่นๆ ซึ่งการปรากฏตัวในพื้นที่ล่าอื่นๆของ Shagaru Magala ที่มักจะอยู่ในบริเวณดินแดนต้องห้ามนั้นยังคงไม่ชัดเจนนะครับ และยังคงทำการหาข้อสรุปไม่ได้ ว่ากันว่าสาเหตุที่พวกมันออกเดินทางนั้น ก็เพื่อที่จะป้องกันการทำลายระบบนิเวศโดยที่ไม่จำเป็น โดยได้ทำการกระจายไวรัสมังกรคลั่งในระดับความสูงที่ใกล้เคียงกันกับภูเขานะครับ โดยเชื่อกันว่าพวกมันพยายามสร้างดินแดนใหม่ของพวกมันในบริเวณแถบนั้น แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่สมมติฐานเพียงเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสายพันธุ์ Magala มอนสเตอร์เรือธงจาก Monster Hunter 4 และ 4G นะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับมอนสเตอร์ต่างๆในโลกของ Monster Hunter แล้วนะครับ ทางช่องได้ทำประวัติของพวกมันเอาไว้อย่างมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้ และสำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจแก่การทำคอนเทนต์ใหม่ๆต่อไปสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ